อะไรประมาณนี้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโซ้ยวันที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมทุกคนครับวันนี้พี่ก็มีคอนเทนต์แบบว่า แต่งชุดแบบสายเกรียนนะครับ ทุกคนดูแค่หัวก็เกรียนแล้วใช่ครับ มันคือแตงโมโกโก้ปั่นนั่นเอง บอกเลยว่าโคตรเข้ากับชุดสีฟ้าก็คือชุดฮีโร่หรือว่าชุดซูเปอร์แมนซีซั่น3นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า ตี้พี่จะเล่น HK ใต้ทะเลทั้งตี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันใน rank เลยนะว่า ตี้พี่จะชนะได้หรือเปล่าจะยิงได้กี่ kill เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไป
นะเปิดไมค์คอด้วย คอเกมที่ดีต้องเปิดไมค์
คอเกมที่ดีต้องเปิดไมค์
เฮ้ยเอาให้ได้ภูเขาหิมะให้ได้
เฮ้ยดีนะทุกคนว่ายังตกภูเขาอยู่อะถ้าตกท่าเรือนี่มีฮานะ ไม่ใช่มีฮาหรอกเล่นยาก
The targets.
โอ้ยกลางให้คนหนึ่ง
เอ้ยเพื่อนตายไหนอะ
กลางให้คน
ยาวเหรอ
ยาวทำไม
ไม่ใช่ มันมาไวจังวะ โดดออกไปยังไม่ได้อะไรเลยต่ำ
ตรงสามไม่มีนะ
ระเบิดตกบีระเบิดตกบีมาเลย
โอเค โอเค
มาบีมาบีมาบี
บนบีแล้วป่ะหรือว่าไง
เออสี่สิบเจ็ดสนาย
บนบีบนบีบนบี
อืม มันเอาจังวะ เปียงปัง
เออใส่หูฟังแล้วมันรู้เสียงก็ต้องดีดีวะ
ใครอะอีกคนอะเหลือใครอะมาเลยมาเลยนิกนิกมานิก
เฮ้ยบีมาบีมา
ลานบีมา หลังได้เข้าหลังได้
นิกเห็นมันเดินไปเออ่ะ
เฮ้ยเสียงแรงมากนิก นิกเสียงแรงเกินนิก
เดินไปเอตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคครับ โอเค มาฟังเสียงให้
โชว์ตึงให้เด็กมันดูหน่อย
เล่น safe เลยเล่น safe เลยเอาคลิปให้ได้
โชว์ตึงกันเลยเอาที่ผ่านมาที่ผ่านมาติดเล่นใช่ปะ
ใช่ อ่ามา มานี่สองตัวเลย
กี่ตัว โอเค โอเค
สองตัวสองตัว
เฮ้ย
Bomb spotted.
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ไอ้ตัวนึงอยู่ซ้าย
Mission success.
เอาวะ
เฮ้ยเสียงใคร
Defend the targets.
เสียงใครมันเดินวะไอ้ เหี้ย
Let's do this.
ตาแรกมีใช้แล้ว
ไปวินแรก วินแรกของสายเกียนหัวเกียนเรามาแล้ว
ดีมีสองตัว
สไนเอยาวนะสไน
แตกแล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่งอ่าไม่ไม่ต้องดันนะ ถ้าเป็นไม่ได้ไม่ต้องดัน
ระเบิดตกระเบิดตกเอยาว
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันจนคนเราได้เปรียบแล้ว รอเลยรอเลย
ระเบิดตกเอยาวระเบิดตกเอยาวตกกับผมเนี่ย
โอเคครับ โอเค
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปช่วย
มันอยู่กล่องสาม อยู่กล่องสาม แตก
อีกตัวเห็นเห็นปะมันอยู่ไหนอะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ฐาน
อยู่ฐานใช่ปะ
เดี๋ยววะ อยู่ฐานหรือเปล่า
อยู่บีเสียงโดดบีอยู่เนี่ย นี่ไง อยู่กับผมอยู่กับผม
เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลย
Bomb on the ground.
เออ
Mission success.
เนี่ยถ้าใส่หูฟังไว้อย่างนี้แหละ
Defend the targets.
นี่
นี่
Okay, move out.
แต่ผมยิงไม่ได้ไงเวลาใส่หูฟังมันเหมือนมันมันขวางอะ
Fire in the hole!
เอยาวสไน
เชื่อมจะขึ้น
เปิดไมค์บอกเพื่อนหน่อยนะทุกคน
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่แตกเข้าหัว
อ่าดูเอยาวเลยใครที่อยู่บนเอดูเอยาว
มีใครเปลี่ยนแม็กวะ เสียงใครสะท้อนวะ ใครกระโดดวะเมื่อกี้เนี่ย
ผมผม เชื่อมเข้าเชื่อมเข้า เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เชื่อมสองเชื่อมสอง เชื่อมอีกตัวนะ โยกมาเลยคนหนึ่งเฮ้ยอย่าไปอยู่อย่างนั้น เห็น snipe ปะนั่นอะ snipe snipe ยิงอยู่ ยาว โอ้โหนี่กว่าจะโดดได้
Bomb has been planted. Bomb set A.
เอาวะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนก่อนทำไมไม่แตกวะ
Defend the targets. Go, go, go!
เนี่ยถ้ายิงสไนมันตายได้ก่อนก็อุ่นใจแล้วนะเนี่ย ที่ที่จริงอะ
ต้องเข้า
เชื่อมแตกเชื่อมแตก อ่า คนที่ไม่เจ็บมาเปลี่ยนผมมาเปลี่ยนผม คนที่ไม่เจ็บไปไปกันลึกเลย
เชื่อมเข้าเชื่อมเข้าอะ
เชื่อมเข้าอีกแล้วเชื่อมเข้า
เชื่อมอีกเชื่อมเชื่อมอีกเชื่อมอีก
ไหวไหมไหวไหม
ไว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 เชื่อมสองเชื่อมสองตอนเนี้ยนะ
เอยาวหนึ่งตัว เอยาวเอยาวสไนเอยาวเอยาวเหลือเอยาวสไน
สวย โอเค โอเค จัดเลยดิ รออะไร
โอ้ไอ้เหี้ยทำไม
Double kill. Mission success.
ใครใคร ผมยิงไปสี่นัดแล้วไอ้ยสามนัดแล้ว
ดันเชื่อมเอกันเลยไป
Let's do this.
สไนเล่นอะไปเอยาผมสองคนเลยคนนึงคนนึง
ผมดันเชื่อมให้
smoke เลย smoke เลยอัดเอยาวเลยเรา
เฮ้ยกล่องข่าวมีนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกล่องสามกล่องขาว
Fire in the hole!
โอ้ลานบีมีนะหลังอะ หลังรู้สึกว่าจะสองตัวเลยนะลานเบียใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอก็มา เอก็มา
อ่าตาหน้าตาหน้าเราขึ้นเชื่อมเยอะดีกว่า ขึ้นเชื่อมสามสี่คนเลยเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องแบ่งไปดูบีสักสองคนแหละ มันเราเราไม่อยู่หรอก
ทะลุไปเลยนะ
ใช่ มันเอาเราไม่อยู่หรอก
กลางด้วยนะ
ยาวคนเดียว
สโมกกลางเผื่อไว้ด้วย
เดินต่อเดินต่อเร็ว โอเค เนี่ยเราต้องเล่นถมแบบนี้แหละ
Bomb has been planted.
เอยาวมาหนึ่ง
อ่าไม่ต้องวัดมากนะ รอรอรอมารอมา ใต้เกิดมีใต้เกิดมี เชื่อมก็มี
ระวังเชื่อมนะตัวเนี้ย
ใช่เชื่อมหน้าตัวท้าย เออไป
นี่ต้องวางแผนการเงี้ย
เออตะวันเหมือนกันเฮ้ยตอนนี้ทำไมทุกคนตึง ตึงมือนะทุกคนอะ ตึงนะ
สาหัสแล้วสาหัสแล้ว
เฮ้ยโอ้มันเปลี่ยนกระสุนอะไรตอนเนี้ยเนี่ย ชิบหายละ
เกือบสวยแล้ว เกือบสวยแล้ว เอามาเอามาได้อยู่นะเมื่อกี้ทะลุเข้าไปได้
ใช่บีไปบีไป เออโอเค
บีบีบีไวเลยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปาระเบิดอย่าเพิ่งปาระเบิดให้มันรู้
ซ้อนติดเลยนะซ้อนติดเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าปานะอย่าปานะ ไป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 
โอ้ยติดแฟด
มีหน้าบีมีหน้าบีมี
ตายตายตาย
ไม่ไม่ไม่ไอ้ที่ระเบิดอะไรอยู่นู่นอะซีโฟอะ
เอ้าใครทิ้งอะ
โอ้โห
<laughs> อย่างชอบเลย
เอาไปทิ้งซีโฟ
อ่าทำไม
ฆ่าแม่งเลยก็ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ฆ่าไม่ให้หมดเลย
ทำไมแก๊งหัวเกรียนต้องเป็นแบบนี้ เอ้ยอย่างเอาว่ะ
เออ ซีโฟอยู่ไหนวะ ได้แล้ววะ
โอเคครับผมทุกคนครับก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ คลิปนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะ ดูกันแบบฮาๆโอเคครับผมทุกคนครับ
เห็นอะไรเห็นอะไรต่อไป สไนด์เหรอ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะ ส่วนใครที่อยากให้พี่รีวิวปืนอะไร หรือว่าเล่นปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมส่วนวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย